การเลี้ยงกุ้งออร์แกนิค ห้า น้อยเท่ากับ หนึ่ง มากครับผม ทุนน้อย แรงงานน้อย สิ้นเปลืองทรัพยากรน้อย ใช้เคมีให้น้อยนะครับ แล้วก็สุดท้ายให้เท่ากับได้กำไรให้มาก การเลี้ยงกุ้งในระบบออร์แกนิคที่เป็นรูปแบบบ่อลอยเนี่ยถ้ากุ้งสุขภาพดียกแบบนี้ต้องดีดอย่างนี้นะฮะด้วยระบบที่เห็นระบบท่อเครื่องจักรแมคโครแมคโครปรับดินบ่อทั้งหมดเนี่ยใช้เงินประมาณสักแสนหกหมื่นบาท ถ้าหากว่าการเลี้ยงครั้งแรกประสบความสำเร็จ นั่นหมายความเราจะมีรายได้ทันที หนึ่งแสนหกหมื่น บาท ครั้งแรกก็คือจะเท่ากับว่าหลุดทุน การเลี้ยงสักสองรุ่นสักหกเดือน อันนั้นหมายถึงว่าเริ่มมีกำไร หัวใจที่สุดที่ผมอยากเห็นก็คือว่าเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงหรือว่าเกษตรกรอื่นๆเนี่ยสามารถปลดแอกจากพันธนาการของบริษัททุนยักษ์ใหญ่ให้ได้ ผมยินดีเปิดเผยทั้งหมดเพื่ออะไรครับ เพื่อเราเราไม่อยากเห็นการล่มจมของเกษตรกรผู้เพาะเลี้ยงอีก
ชมคลิปจบแล้ว อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน YouTube Channel ช่อง P Space พื้นที่เล็กๆ และอย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจ Facebook Page P Space พื้นที่เล็กๆ ด้วยนะครับ